สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับแท็บ เอส สิบ Ultra นะครับผม ตัวแท็บ เอส สิบ Ultra ตัวนี้นะครับผมนะครับ มาพร้อมกับคีย์บอร์ดนะครับผม คีย์บอร์ดเวอร์ชันใหม่ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับปุ่ม เอ ไอ Key นะครับผมตัวนี้ครับพิเศษยังไงครับ เราสามารถกดเรียก Gemini ได้ผ่านตัวปุ่มได้เลยนะครับ เพียงกดแค่ครั้งเดียวตัว Gemini ก็ขึ้นเลยนะครับ ตัวในส่วนของ Gemini ครับ มันดียังไงครับ เราสามารถสอบถามหรือคุยหรือตอบโต้กับตัวของ Gemini ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้วันอะไร
วันนี้คือวันจันทร์ที่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
นี่นะครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต้องการทราบอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ในส่วนของการใช้งานนะครับถือว่าง่ายมากๆเลยครับ
เช่น วันสำคัญ วันนี้มีวันสำคัญอะไรบ้าง
เราสามารถตอบโต้หรือคุย ปัญหาสอบถามได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ดวงวันนี้ ดวงชะตาประจำ
และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ตัวแท็บ เอส สิบ นะครับ มาพร้อมกับ เอ ไอ นะครับ ผมเรียกว่า Note Assist นะครับ ตัวนี้พิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ในส่วนของ Note Assist นะครับ ผมเราก็สามารถเข้ามาเปิดที่คำว่า Note นะครับของแอปตัวเครื่องได้เลย เลือกโน้ตที่เราพิมพ์ค้างไว้หรือว่าโน้ตที่เรามีหรือว่าเราจะก๊อปโน้ตมาจากตัวของ Google ตัวความพิเศษของตัวนี้นะครับ ผมเราสามารถกดปุ่มเลือกโน้ตของเรานะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม เอ ไอ ด้านบนนะครับ จะมีตัวฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาครับ อย่างเช่น จัดรูปแบบอัตโนมัติ ตัวสรุปข้อความ เช่น ถ้าเป็นโน้ตเกี่ยวกับข่าวเนี่ยสามารถสรุปหัวข้อข่าวได้ให้มันสั้นลง หรือว่า ในส่วนของการสะกดคำพูด หรือว่าแปลภาษา ยกตัวอย่างเช่นตัวโน้ตของผมนะครับ ผมเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ เราอยากสามารถเปลี่ยนภาษาได้ครับโดยการกดคำว่าแปลนะครับ แล้วกดคำว่าการแปลนะครับผม ทีนี้เราก็มาเลือกภาษาได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้คือเขา setting มาเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็น ภาษาจีนนะครับผม แล้วกดแปลนะครับ อ่า ได้ได้เป็นภาษาจีนขึ้นมานะครับ ถัดไปนะครับที่ผมจะมาแนะนำก็คือ Circle to Search นะครับผม ตัวนี้นะครับช่วยในการค้นหา รูปภาพ ข้อความบุคคลต่างๆ เพียงแค่วงนะครับผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย <coughs> รูปนี้นะครับ เป็นรูปดอกไม้นะครับผมจะวงดูครับว่ามันคือดอกอะไรนะครับ โดยการกดปุ่มโฮมค้างไว้นะครับจะขึ้นเป็นปุ่ม เอ ไอ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วง ดอกไม้ให้เรามีนะครับผม ตัว เอ ไอ นะครับจะจะทำการค้นหาผ่านตัว Google นะครับผมเราก็ปัดขึ้นมาครับจะมีข้อความอ่าจะเป็นดอกหน้าวัวนะครับ อันนี้นะครับ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับการวงเพื่อค้นหา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟีเจอร์ของแท็บ เอส สิบ Series ครับ เรามาต่อในส่วนของโปรโมชั่นกันต่อเลยดีกว่าครับผม ตัวแท็บ เอส สิบ Series ครับ ลูกค้าซื้อวันนี้ครับ แถมฟรีไปเลยครับ คีย์บอร์ดนะครับผมมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สาม พฤศจิกายนนะครับผม พิเศษครับวันนี้ครับ เพียงลูกค้านำเครื่องเก่าครับมาแลกเป็นส่วนลดนะครับผมรับไปเลยครับ on top สูงสุดถึง หกพัน บาทเลยนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังผ่อน ผ่านบัตรประชาชนครับอนุอนุมัติไวภายใน สาม นาทีนะครับผมใช้บัตรประชาชนใบเดียว มีอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนครับ ผ่อนง่ายๆครับ เพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อเดือนเท่านั้นเองครับผม วันนี้นะครับผมณัฐพลนะครับผมเป็นพนักงานประจำซัมซุงสาขา Robinson Bangrak นะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับผมขอบคุณครับ